การปลูกกระดูกนะครับหมอเขาบอกนะกันมันก็จะมี สอง แบบหลักๆ ก็คือปลูกโดยการวางกระดูกเข้าไปเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือการปลูกกระดูกแล้วก็ใส่เนื้อเยื่อเทียมร่วมไปด้วย หมอจะพิจารณาใช้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ดังนี้ครับ อย่างแรกจะต้องใส่รากเทียม แล้วก็ต้องปลูกกระดูกนิดเดียวเนี่ยหมอก็จะไม่ใส่เนื้อเยื่อเทียมครับจะเป็นแค่ฝังลงไปถมกระดูกเข้าไปนิดเดียวสักมิลสองมิลแล้วก็เย็บเหงือกปิดเลยโอเคอันนี้คือใส่กระดูกแค่อย่างเดียว แต่อย่างที่ สอง อันนี้พบได้บ่อยในชีวิตประจำวันครับ คือกระดูกหายไปประมาณครึ่งหนึ่งของพื้นที่ในการที่หมอจะวางรากฟันเทียม อันนี้เขาเรียกว่า จี บี อาร์ หรือว่า Guide Bone Regeneration เราจะใส่กระดูกเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ วางติดกับรากเทียม แล้วก็top up ด้วย membrane หรือว่าเนื้อเยื่อเทียมนะฮะ แล้วก็เย็บปิด การที่เราวางเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้เซลล์ทิชชูต่างๆ พวกไฟโบบลาสต์เซลล์เหงือกเจริญงอกเข้ามาในบริเวณที่กระดูกที่หมอถมไป เพราะว่าถ้าเซลล์ต่างๆ ที่หมอไม่ต้องการให้เข้ามาในพื้นที่เหล่านี้มันเข้ามากระดูกที่หมอปลูกไปมันก็จะไม่มีผลครับ รากเทียมก็จะไม่แข็งแรงมีโอกาสที่จะหลุดได้ในอนาคต